ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายจนก็จะพามาดูรหัส Wi-Fi นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้รหัส Wi-Fi นะครับที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับ คืออะไรนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ วิธีดูรหัส Wi-Fi 1เลยไปที่การตั้งค่าก่อน นะครับพอมาที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บมาที่คำว่า Wi-Fi เสร็จปุ๊บ ที่เราเคยเชื่อมต่อแล้วนะครับ กดตรงนี้ ตัว i นี้นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่ารหัส QR code หรือรหัส Wi-Fi นะครับ กดไปตรงนี้ แล้วให้เราทำการสแกนหน้าเรานะครับ พอสแกนหน้าเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ QR code และรหัส Wi-Fi จะขึ้นมาเห็นไหมครับ บางคนนะครับจะไม่ขึ้นรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ให้เรานำมือถือของเรานะครับมาสแกนบาร์โค้ดตรงนี้ นะครับ ก็จะเข้าใช้งาน Wi-Fi ได้เช่นเดียวกัน นะครับทำอย่างไรนะครับสแกนบาร์โค้ดก็คือนี่นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ กดตรงนี้แล้วไปสแกนบาร์โค้ดเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะสามารถเข้าใช้งาน Wi-Fi ได้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่เราจะสามารถดูรหัสผ่าน Wi-Fi ได้ เพื่อนๆก็ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับ ก็บอกว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ